หนี้กู้ซื้อบ้านประเทศไทย โดยเฉพาะหลังราคาที่ต่ำกว่า 3 ล้านบาทกำลังเข้าใกล้โซนหนี้เสียทุกขณะจิตแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวของหนี้เสียในปัจจุบันประเทศไทยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีอยู่หลายกลุ่มอย่างมากๆ จากข้อมูลของเครดิตบูโรที่เรานำเสนอในทุกคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยทางด้านของคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรเนี่ยก็มีหนี้หลายแบบนะครับไอ้ที่เสียไปแล้วก็มีหนี้บัตรเครดิตนะที่เสียไปแล้วก็มีหนี้บัตรเงินสดนะครับและเสียไปแล้วก็มีแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเสียอยู่ก็มีหนี้รถยนต์เห็นบอกว่าจะเป็นรถ EV ด้วยเสร็จแล้วก็มีหนี้กู้ยืมซื้อบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็พูดถึงหลังละ3 ล้านกันด้วยนี่นะครับทีนี้ประเด็นนี้ที่น่าสนใจก็เพราะว่าเวลาเขาจับว่าตกลงคุณจะเป็นหนี้เสียหรือไม่หนี้เสียหรือมันมีหนี้กำลังดีและกำลังสงสัยจะเสียต้องบอกอย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือว่าเอาละเราจะต้องผ่อนค่างวดปรากฏว่าเกิน90 วันขึ้นไป จ่ายไม่ได้อันนี้เข้าข่ายหนี้เสียเรียบร้อยแต่มันจะมีไอ้พวกประเภทแบบพอวันที่31แต่ว่ายังไม่เกิน90อันนี้เข้าข่ายกำลังจะกลายเป็นหนี้เสียหรือหนี้สงสัยจะเข้าข่ายหนี้เสียนะครับทีนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า SM ก็คือหนี้กำลังเข้าโซนจะเสียนะครับอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจคำภาษาอังกฤษตรงนั้นแต่ประเด็นที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรนะครับบอกว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณ เริ่มมีอาการว่าไอ้เจ้าคนที่กู้หนี้ยืมสินจากธนาคารเพื่อไปซื้อบ้านต่ำ3 ล้านลงมาเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านของรัฐหรือไม่รัฐอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีสัญญาณว่ากำลังจะกลายเป็นหนี้เสียอ้าวน่าห่วงแล้วสิครับถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเราต้องมาดูตรงนี้ฮะยอดสินเชื่อเนี่ยนะครับ ในระบบฐานข้อมูลของเครดิตบูโรเนี่ยจบไตรมาสที่3เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 13.5 ล้านล้านบาทนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่าสินเชื่อหรือเงินกู้นะครับที่เข้าข่ายว่าจะเป็น หนี้สงสัยจะเสียคือเลยจ่ายตั้งแต่วันที่31แต่ว่าไม่เกิน90วันจบไตรมาสที่3เนี่ยอยู่ที่ 490,000 ล้านบาทก็ไม่น้อยนะครับนะฮะแสดงว่าเนี่ยมันมีอาการบอกส่อเหตุเหมือนกันนะฮะทีนี้ปัญหาหลักมันก็อยู่ตรงนี้ครับว่าไอ้เจ้าสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่คนไทยไปซื้อบ้านกันเนี่ยนะครับที่จะต้องจ่ายค่างวดเนี่ย พอเลย30ขึ้นเป็นวันที่31ยังไม่จ่ายแต่ก็ไม่เกิน90วันเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นมาถึง 37.2% นี่ไง นี่ 37% เลยนะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะและถามว่ามันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ที่ตอนนี้มันเลยวันที่30มาแล้วแต่ว่ายังไม่เกิน90วัน 136,000 ล้านไม่น้อยได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะทีนี้สิ่งที่น่ามองต่อไปก็คือว่าถ้าสมมุติไปเทียบกับไตรมาสที่3เมื่อปีที่แล้วโอ้โหอันนี้ยิ่งอาการหนักฮะถ้าเทียบไตรมาส3ปีที่แล้วเนี่ยไตรมาส3ปีที่แล้วนะคนที่ผ่อนบ้านเนี่ยแล้วไม่จ่ายงวดแรกแต่ก็ยังถือว่ายังพอเลี้ยงค่างวดได้ไม่เกิน90วันเนี่ยนะครับไตรมาส3ปีที่แล้วเนี่ยทั้งระบบเนี่ยมันอยู่ที่ 99,500 ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับไตรมาส3ปีนี้ที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่ ที่มันขึ้นมาเป็น 136,000 ล้านแสดงว่าเพิ่มขึ้นถึง 100% อาการหนักครับ ถึงจะยังไม่ถูกจัดเป็นหนี้เสียก็ตามแต่มันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินใกล้เข้าไปแล้วสักเรียกว่าเลดโซนนะครับหรือว่าโซนแดงอย่างน่ากลัวนะครับถึงถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมคิดว่ามีหรือไม่มีโอกาสที่หนี้ซื้อบ้านต่ำหลังละ3ล้านบาทในประเทศไทยจะกลายเป็นหนี้เสีย มีหรือไม่มีส่งครับถ้าใครคิดว่ามีพิมพ์มีฮะถ้าใครคิดว่าไม่มีพิมพ์ไม่มีแล้วส่งเข้ามาเลยนะครับทีนี้พอเหตุผลที่มันมีสัญญาณอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรก็เลยบอกว่าไอ้นี่ต้องจับตาแล้วนะครับนะฮะคือที่เสียแล้วก็ต้องว่ากันแล้วครับจะต้องแก้กันยังไงรักษาวินัยทางด้านการคลังการหนี้กันยังไงแต่ไอ้ที่ไม่เสียเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เสียถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนี้ที่ยังไม่เสียแล้วเข้าข่ายว่าจะเสียแล้วแถมเป็นหนี้บ้านด้วยนะฮะปกติแล้วหนี้บ้านถือว่าเป็นหนี้ที่สร้างรายได้ในอนาคตไม่ใช่หนี้ที่ฟุ่มเฟือยนะครับถ้าหากว่ารู้จักใช้เป็นนอกจากที่อยู่อาศัยยังใช้ทำมาค้าขายได้เนี่ยเกิดกลายเป็นหนี้เสียขึ้นมากองใหญ่ขึ้นมาเลยทีนี้มันจะแก้ยากนะครับและที่น่าสนใจคืออะไรฮะ บ้านหลังต่ำกว่า3ล้านบาทนี่ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นประชาชนกลุ่มไหนที่เขาซื้อกัน เป็นกลุ่มระดับปานกลางลงล่างถูกไหมครับและเป็นฐานร่างของประชากรประเทศไทยเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่จับตามองก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยนะฮะ อาการของการที่ จากหนี้ดีกำลังจะไหลไปหนี้เสีย แล้วมันก็มีด้วยนะฮะพอไหลเข้าไปสู่หนี้เกือบจะเสียแต่มันก็ไหลกลับมาเป็นหนี้ดีได้เพราะว่าอะไรครับมีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้นสามารถบริหารจัดการรายได้ได้ดียิ่งขึ้นทำให้ค่าผ่อนงวดเป็นไปตามนัดหมายเดิมเป๊ะมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คืออัตราไหลกลับเข้ามาสู่ความเป็นหนี้ดีนี่นะครับซึ่งคุณสุรพลบอกอย่างนี้ว่าไอ้การไหลของหนี้ผ่อนบ้านที่เกิน31วันแต่ว่าไม่เกิน90วันเนี่ยนะครับแล้วมันจะกลายไปเป็นหนี้เสียที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูในอนาคตทีนี้มันมีข้อมูลหนึ่งจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินี่นะครับบอกงี้ครับว่า อัตราหนี้ตกชั้นกลายจะเป็นหนี้เสียของสินเชื่อบ้านเนี่ยมันอยู่ที่ 22% แสดงว่าไม่น้อยฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นข้อมูลรวมๆของแบงก์ชาตินะฮะ ความหมายก็คืออย่างนี้ครับว่า เวลาคนไทยซื้อบ้านโดยการกู้หนี้ยืมสินจากธนาคารไปและปรากฏว่าตัวเองเนี่ยผ่อนส่งไม่ไหวจนกลายเป็นหนี้เสียของบ้านนี่นะครับมีอยู่ประมาณ 22% โอ้ร้อยหลังนี่ก็ประมาณ22หลังนะครับที่กลายเป็นหนี้เสียบ้านเพราะฉะนั้นถามว่าตรงเนี้ยแล้วมันมีโอกาสไหมที่ไอ้เจ้าตัวเลขนี้มันลดแล้วไหลกลับมาสู่ความเป็นหนี้ดี คำตอบก็คือมีครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะเดี๋ยวจะกลายว่าเป็นเรื่องร้ายไปซะหมดเลยแต่นั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับอะไรครับคนที่เป็นลูกหนี้ มีการบริหารจัดการรายได้มีการบริหารวินัยทางด้านหนี้ยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตที่ต้องว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่ามีหรือไม่มีโอกาสที่หนี้เสียบ้านหลังละ3ล้านบาทเนี่ยจะกลายเป็นหนี้เสียนะครับหนี้ที่ตอนนี้กำลังสงสัยจะเสียละคือหนี้บ้านต่ำกว่า3ล้านบาทเนี่ยมีโอกาสจะกลายเป็นหนี้เสียมีหรือไม่มีถ้าใครคิดว่ามีก็พิมพ์มีนะครับใครคิดว่าไม่มีก็พิมพ์ไม่มีต่อมานะฮะดังนั้นถ้าดูจากรวมๆทั้งหมดนี่นะครับก็แสดงว่านี่เป็นอีกหนึ่งอาการของภาคอสังหาริมทรัพย์และเป็นอีกหนึ่งอาการของภาคสินเชื่อในระบบการเงินของสถาบันการเงินในประเทศไทยซึ่งกำลังมีความเปราะบางทุกขณะ เปราะบางในแง่ของเสถียรภาพของตลาดสินเชื่อ เปราะบางในแง่ของนะฮะโปรไฟล์หรือว่าประวัติของคนที่ไปกู้หนี้ยืมสินซื้อบ้าน เปราะบางทั้งในแง่ของเจ้าของพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ทีนี้เขาก็กังวลเลยสิครับว่าเขาจะกล้าพัฒนาไหมสำหรับบ้านที่มีกลุ่มลักษณะที่สุ่มเสี่ยงว่าจะกลายเป็นหนี้เสียเห็นไหมครับทีนี้มันก็จะรวนไปทั้งระบบถูกไหมฮะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง 1 คนพัฒนาสร้างบ้านขึ้นมา 2 คนที่จะมากู้หนี้ยืมสิน 3 สถาบันการเงินเองก็ต้องไปตั้งสำรองมากยิ่งขึ้น 4 อย่าลืมนะครับบ้านต่ำ3 ล้านเนี่ยเป็นกลุ่มคนขนาดกลางลงล่าง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นความเปราะบางของอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของกำลังซื้อและฐานเศรษฐกิจในอนาคตต่อไปนะครับ